เปลี่ยนผมแห้งเสียชี้ฟูพัง ให้กลับมาสวยปังเงางามกับช่างเฟิร์น เรามาดูกันเลยค่ะว่าจะทำได้หรือเปล่า
วันนี้เรามาทำเคราตินธรรมชาติกันค่ะ จะมาบำรุงตัวเคราตินธรรมชาตินะคะ และอีกฝั่งนะคะจะเป็นบำรุงด้วยตัว Hair Mask บิฮาสึนะคะ ถ้าสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ มีโปรโมชั่นพิเศษสำหรับคนอยากผมสวยตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยค่ะ 690 บาท บิฮาสึผมสวยสั่งได้ค่ะ